I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away. As you fade away.
Yeah, I'm about to fade away, cause every time I wake up.
ครับ จะลองเข้าไปเที่ยวตอนนี้ได้ไหมครับเนี่ย
ได้ค่ะ
ถึงแล้วก็ข้างในมันมีที่นอนที่กางเต็นท์ไหมครับ
มีค่ะ ติดต่อตรงร้านกาแฟได้เลยค่ะ
แคมปิ้งนะครับ ไปเข้าไปถามก่อน บรรยากาศก็ประมาณนี้นะครับ ผมไม่เคยมา เนี่ยมีติดต่อสอบถามห้องพัก
ให้ระวังงูกระปะหน่อยนะคะ เพราะว่างูกระปะที่นี่ค่อนข้างจะเยอะช่วง
จะจะอยู่ตรงไหนครับงู
งูส่วนมากกลางคืนไอ้งูกระปะเนี่ยมันชอบเลื้อยเวลากลางคืนค่ะพี่
เลื้อยเลื้อยเข้ามาเลย
เขาก็อยู่ทุกบริเวณนะคะใช่
ทุกบริเวณ อ๋อ
ค่ะ
เป็นงูพิษหรืองูอะไรครับ ตรงนี้คืออะไรเอ่ย เป็นอ่าวทุ่งมหา
จุดชมวิวอ่าวทุ่งมหา
มีพระโตองค์ใหญ่อยู่
ไหว้หลวงพ่อก่อน กาแฟหลวงตาพาเพลิน
กาแฟหลวงตาพาเพลิน อ๋อ นี่นะครับ อันนี้ทางระหว่างทางนะครับ จาก จาก อ่า บ้าน เกาะเตียบ
จุดชมวิวอ่าว
อ่า มุ่งหน้า หาดทุ่งวัวแล่นตอนนี้ เรา ปักหมุดไปที่ทุ่งวัวแล่นแล้วเปลี่ยนที่นอน นะครับทางประมาณอย่างนี้โอ้ยเหมือนภาคเหนือเลย ครับตอนนี้เราเข้า มา ทางหลวงเส้น สี่ศูนย์หนึ่งห้า แล้วครับก็อาจจะทำเวลาได้ดีขึ้น เหลืออีกสี่สิบกว่ากิโล มุ่งหน้าทุ่งวัวแล่น เดี๋ยวเราเลี้ยวซ้าย ชุมพรปะทิว
เลี้ยวซ้ายเข้าสู่ถนนหมายเลขสามสองห้าสาม
ถนนเลียบชายทะเลนะครับ มีร้านอาหาร ตอนนี้เหลืออีกประมาณ มองไม่เห็น จี พี เอส กิโลแล้วประมาณยี่สิบกิโลถึง หาดทุ่งวัวแล่น โอเค ให้ชมวิว ทะเลไปบางๆก่อน ตรงนี้เป็นร้านอาหาร
มีบ้านพัก
เป็นที่พัก ครับตรงนี้คืนละหกร้อยแล้วก็ แปดร้อย เต็มหมดแล้ว อ๋อตรงนู้นเป็นสะพาน โอเคประมาณนี้ ชื่อ เดลพรี ครับขอรีวิวที่พักวันนี้ก่อนนะครับ นะครับผมพักที่ลูกสาวผมเดินเข้า ห้อง นี่คือเป็นหาด ทุ่งวัวแล่นแล้วนะครับ ก็ บรรยากาศตรงนู้นน่าจะ มีงานเลี้ยงอะครับ ผมเห็นมีใส่เสื้อเสื้อเป็นทีม ผมเข้าใจผิด ตรงนี้คือทิศตะวันออกครับ <laughs> เข้าใจผิด ด้วยความที่ เหนื่อยจากการเดินทางขับรถ ก็สวยอยู่นะครับ เพราะนั้น หาดทรายของเรา อ๋อมีงานเลี้ยงกินเลี้ยงกัน โอเคโอ้หน้าหาดที่พักเรานะครับ เดี๋ยวค่อยรีวิวห้องพัก น่าจะรกแล้วเอาของเข้าเต็มเลย นี่นะครับ ห้องพักของเรา ราคา หนึ่งพัน บาท มีสองเตียงนะครับ พักได้สองคนถ้าเขาอนุญาต ให้เราเข้าพักได้ โอเค ครับ คือสำหรับเย็นนี้ค่ำคืนนี้ก็ได้ที่พักแล้ว เดี๋ยวให้เข้าไปดูนิดนึงก็ได้ผมยังไม่ได้ให้ดูก็เป็นห้องสองเตียงติด ติดริมทะเลเลยครับ ก็มีทีวีมีอะไรเจ้าของใจดีนะครับ ชื่อ ชื่ออะไรเอ่ย อ่า นี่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 วิวรีสอร์ท นึกอยู่ตั้งนาน โอเค ก็สั้นๆครับ เพราะว่าเราจะไม่ ไม่เยินเยอะกับเรื่องพวกนี้ก็มาดูอาหาร พอดีทานไปแล้วหน่อยนึง อันนี้ปลาหมึกย่างครับ ราคา หนึ่งร้อยสี่สิบ บาท กระเชียงปู อันนี้หมดไปแล้ว
ครึ่งหนึ่ง
เกินครึ่งนะครับ ก็ สามร้อย บาท
ยำกรรเชียงปู
ยำ ส่วนอันนี้ก็คือกุ้งชุบแป้งทอด มื้อเย็นนี้แค่นี้ครับ โอเค
เน้นกับข้าวไม่เน้นข้าว
เดี๋ยวรายงานวันพรุ่งนี้ต่อ ผมก็เดินทางสายใต้นะครับ วันนี้ จบน่าจะห้าคืนนะครับ ครับ สวัสดีตอนเช้า จะมีใครรู้บ้างว่าเช้านี้ฝนตก ริมทะเล ดูไม่มีพระอาทิตย์ขึ้นเลย พอสารภาพที่ไม่นอนเต็นท์เพราะว่าเนี่ยแหละครับ กลัวฝน แล้วมันตกจริงๆ จะให้ดูแต่สวยนะครับเนี่ย น่าจะเห็นอยู่นะ หมายถึงว่าความสวยแต่ว่าพระอาทิตย์มันไม่เห็นแน่ ตอนแรกผมจะตื่นมาดูพระอาทิตย์ขึ้น ไม่เป็นไรครับ ได้แค่นี้ก็ถือว่าได้มาเที่ยวแล้วครับ โอเค มื้อเช้ายามฝนตก ได้แค่นี้แหละเช้านี้ ไม่มีทีท่าว่าจะหยุด แต่ตกก็ดีอากาศเย็นดี ครับเดี๋ยวเราออกเดินทางกันต่อ เดี๋ยวผมไปสุราษฎร์ครับ คงครั้งนี้คงกางเต็นท์ โอเค อันนี้ เดี๋ยวรีวิว ชื่อรีสอร์ทก่อน เป็นร้านอาหารด้วย วิวซีฟู้ดแอนด์รีสอร์ทเลยเนี่ยนะครับมีสองฝั่ง นี่คือถนน ที่วิ่งมาก็เข้าไปอย่างเงี้ยครับอยู่ในนี้ หลังนึงก็ มีแปดร้อย มีหนึ่งพันติดทะเลเลย โอเคนะครับ
ที่เรามานั่งกินอาหารทะเล
ชุ่มฉ่ำนะครับ ทุ่งวัวแล่นณวันที่ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคม เอ่อให้ดูกว้างๆมุมกว้าง มีรีสอร์ทเยอะนะ แต่ขอบอกก่อนว่าเต็มครับผมมานอนวันศุกร์ก็เต็ม ก็ จะขมุกขมัวฝนนิดนึง ก็สวยสำหรับชุมพรนะครับ มาได้ ทุ่งวัวแล่น ครับตรงนี้แหละครับถึงแล้ว เดี๋ยวผมพาเข้าไปดูนะ มันชื่อว่าอะไรเอ่ยอันนี้จาก คนพื้นที่แนะนำนะครับผมไปซื้อ ซื้อของแล้วก็ เขาบอกให้เข้าทางนี้ฮะเภสัชชุมชุมพร เข้าไป เออ ร้านนี้ชื่อว่าอะไรเอ่ย เดี๋ยวผมขอเข้าไปดูก่อน ถ้าเจอ คนพื้นที่ก็จะสอบถามนิดนึง เออผมยังไม่เห็นป้ายชื่อเลยเนาะ ค่าบริการหนึ่งร้อย ต่อคน
เรือนร่มไม้ชื่อ
เช็คอินเรือนร่มไม้บีช โอเคพื้นที่ประมาณนี้แต่เดี๋ยวผมไปดู ว่าอ๋อมันอยู่ใกล้ตัวจะเรียกว่าสะพานนะครับ เขาแนะนำมา
สวยอ่ะ อืมสวยสวย
อย่างนี้เท่าไหร่นะครับ อ่าไม่เป็นไรครับ โอเค มันก็จะหน้าหาดก็จะมีสะพานตรงนู้นหน่อยนึง
ค้างคืนหกร้อยครับผม
อ๋ออันนี้ก็คือหลังนี้มันมีที่นอน หรือ
มีครับมีผ้าปูที่นอนมีครบ มีครบทุกอย่างเลยครับ
อ๋อ คือตอนนี้ผมผมมารีวิวให้เพื่อนผมอาจจะอันนี้เลื่อนนะครับเลื่อน
ครับครับใช่แบบนี้
อ๋อ แล้วก็ถ้าเป็น อ๋อมันมีกี่อาคารครับ
มันมีอ่าสมมติถ้ามาเป็นครอบครัวก็มันมีบ้านหลังข้างหน้า บ้านหลังใหญ่อ่าหลังหนึ่งแล้วก็ไอ้กระจกดำ สองสองห้อง
อืม ห้องละ
ห้องละกี่บาทไม่รู้กระจกดำก็ห้องห้องดำกี่บาทนะ ห้องกระจกดำห้องละกี่บาทนะ
แปดร้อย
ก็มีแปดร้อยกับเท่าไรไม่รู้แหละ
คือตอนนี้เดี๋ยวผมจะไป
หรือไม่งั้นก็ถ้าพี่แบบ แบบชิวๆก็กางเต็นท์ก็ได้
ไปรีวิวใน YouTube ให้คนจะได้รู้จักเพราะตรงนี้ยัง search มาไม่เห็นนะ ผมแม่ค้าฝั่งนู้นบอกมาแต่ผมมาฝนตกผมก็เลยคิดว่าไม่มีไม่มีบ้านไม่งั้นผมจะมาตรงนี้แหละ
ครับผม
อันนู้นเท่าไหร่ครับถ้าขึ้นไปศาลา
ศาลาไม่ไม่เสียตังค์ครับนั้นไว้ให้แบบคนขึ้นไป
โอ้ ไม่ได้เสียตังค์นะนะ เป็นที่บาร์ครับ
ไปไปยืนชมวิวถ่าย
อ๋อ
เป็นยืนชมวิว
รูปอะไรแบบเนี้ย
อ๋อแล้วแล้วที่กางเต็นท์คือ
ไอ้นี่ครับข้างบนน่ะที่คุมหลังคาอยู่อะมันจะกางเต็นท์ได้ข้างในอะ
เท่าไหร่ครับอันนั้น
ไม่รู้ว่าลูกชายไม่รู้คิดอะไรนะ
เขายังไม่ตื่นเลยครับ
น่าจะตามป้ายว่าหัวละร้อยหรือไม่
เออไอ้ที่มามาหัวละร้อยมากางเต็นท์เองอะครับ
แต่ตรงนั้นยังไม่รู้นะ
ครับ
อ่ายังไม่รู้
เดี๋ยวผมไปรีวิวลงนั่นให้แต่ชื่อก็คือชื่ออะไรนะ
ลง ใช่ครับลุงเรืองรีสอร์ทนั่นแหละใช่ปะ
ไอ้โรงเรียน
อ่าอ่า
ลุงลุง
ได้ได้ ก็ดีนะเนี่ยผมผมแวะมาจากที่ไหนอะ บ้านบ้านเตียบป่ะเกาะเตียบ
ครับ
ก็พอเสียบ
อ่าก็นะ
ที่นู่นมันอยู่แค่เกาะมันมันสวยกว่านี้
ก็
เพราะมันมีเห็นธรรมชาติเยอะกว่า
ใช่ใช่แต่ แต่พอฝนตกผมก็ว่าตรงนี้ร่มรื่นดีนะ
ครับ
โอเคเดี๋ยว แต่ก็คือลานลานที่เขากางกันก็คือตรงนู้นถูกไหมครับ
ครับ
อ๋อไอ้
ตรงนู้นแล้วก็ข้างในนั่นนะข้างในที่เป็นซุ้มขาวๆนะครับอันนี้ก็กางได้เอาเต็นท์เข้าข้างในได้
อืม แต่ส่วนใหญ่เขาจะชอบติดทะเล
เขาเขาชอบตรงนี้ครับ
เขาจะชอบติดทะเลกัน แต่หลังนู้นผมก็ชอบนะแต่ห้องน้ำอยู่นี่ถูกไหมครับ
ห้องน้ำอยู่นี่สี่ห้อง
ครับห้องน้ำอยู่ข้างๆนี่เลยครับ
อืมเหนื่อยเสียดายหลังนี้ ห้องน้ำ อ๋อมีที่อาบน้ำ โอเคเดี๋ยวผมผมคืนคืนนี้คงยังไม่ได้พักหรอก
ครับ
เดี๋ยวผมไปต่อ
ครับขอบคุณมากครับผม
ได้ได้เดี๋ยวผมถ่ายห้องน้ำนิดนึง โอเคห้องน้ำก็ประมาณนี้มี มีฝักบัว มีฝักบัว โอเค ก็เพื่อนๆลองมาดูนะครับเพียงแต่ว่า นี่แหละครับเข้ามา ก็บอกมีอาหารด้วยแล้วก็มีห้องสองห้องที่เป็นกระจกนั่นก็พักได้นะครับ จริงๆก็มาคุยได้ครับใจดีแต่ว่าหน้าหาดก็จะมาประมาณนี้ สองชั้นนั้นก็กางเต็นท์ได้ แต่ห้องน้ำอ่ะจะอยู่ เนี่ยฮะจะอยู่ตรงนี้ห้องน้ำ ก็จะตรงนู้นจะเดินไกลนิดนึง เดี๋ยวผมพาไปดู หน้าหาดนิดนึง ตรงนี้เป็นบาร์นะครับพื้นที่นี้ไม่ได้ใช้กางเต็นท์ เป็นนั่งชมวิวครับ พาไปดูวิว เนี่ยฮะรุ่งเรืองบีช ประมาณนี้เลย พอได้พอได้ นะครับอันนี้คือ หาด ทุ่งวัวแล่นอยู่ด้านนี้ ใช่ไหมอันนี้ทุ่งวัวแล่น
พระทุ่งวัวแล่นอยู่
ผ่านไป
อันนี้สัปปีก็เพื่อน ตอนเย็นเนี่ยมีคนนั่งเต็มหมด
อ่ะโอเค
แต่ฝนไม่ตกนะแต่ฝนตกมันก็แล้วนั่นหน่อย
ครับผม <laughs> เดินทางแล้วครับ
ครับจะไปจะไปไหนครับ
ผมไปสุราษฎร์ครับ
ผมไปสุราษฎร์
ครับ
เออ เห็น
นี่นะครับสองห้องนี้ก็เป็นห้องพักห้องกระจกเนี่ย
จิ๊ดเลื่อนกระจกให้หน่อย จะถ่ายตรง
เลื่อนแล้วที่สวิตช์อยู่ตรงนั้น
เออใช่ลืม
หนึ่งร้อยต่อคนสำหรับกางเต็นท์
เดี๋ยว
เดี๋ยวผม ให้ดูทางเข้าอีกทีนะครับ เภสัช เภสัชกรชุมพรนะครับตึกนี้ ตึกขวามือนะครับเข้ามาข้างนี้ ตรงข้ามเดี๋ยวผมจะให้ดูตลาด ตรงนู้นคือเซเว่นนะครับเลยเซเว่นมา นี่คือตึก เภสัชกรชุมพรนะครับเป็นร้านขายยา ก็ แล้วก็ ถ้าเลยไปจะเป็นสะพานแล้วครับไปทุ่งวัวแล่น โอเค เดี๋ยวเราเดินทางกันต่อครับ
But if I lay down and I play dead and I stay dead, maybe you'll get sick of being the monster out of my head, under my bed. Think you're something out of my nightmares, standing right there. But if I lay down and I play dead and I stay dead, Then will you get bored of killing me?
Silhouettes of you are like a taunt. Never really know just what you want. With you I don't ever feel calm. I can feel the sweat inside my palm. Play with me like cats and a string. You don't understand the pain it brings. You don't ever wanna give me wings. You don't ever wanna set me free. You know I'm addicted to you, and it's twisted, you've been gifted with the evil voodoo. Got me.